มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้าตอนเช้าๆของเนเธอร์แลนด์ จ้า มาแล้ว2 วันไม่ได้ทำอาหาร เพราะเป็นวันหยุดเขาจ้ะ วันนี้ก็อย่ามัวรอช้าว่าพี่ตู่จะทำอาหาร อะไรทานเอ่ย ต้มจืดจ้ะ ต้มจืด อะไรเอ่ย ต้มจืด ปลาหมึกยักษ์จ้าวันนี้ ทีแรกว่าจะ ปิ้งจะบาร์บีคิว นึกอยากทานต้มจืด ปลาหมึก ยักษ์หอม ใช่ไหมตัวแดงๆอ่ะ แล้วก็ หมูสับยัดไส้จ้ะ ตัวใหญ่ๆ นะจ๊ะ ตู่ก็ ทำน้ำซุปไว้แล้วจ้ะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ นะ น้ำซุป ตู่หาสารพีก่อนเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะในสารพีอยู่ในเครื่องล้างจานเนี่ย เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมจ้ะ ใส่ไปในน้ำต้มจืดจ้ะ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ น้ำล้าง ไปเลยเนี่ย มีกระเที ทียมเจียว ก็มีรสดี มีน้ำปลา ผงชูรสยังไม่ได้ใส่ เพราะเราใส่รสดีไปแล้ว น้ำซุปพี่ตู่ เรามีหมูสับ ใส่ไปให้เรียบร้อย ต้มจืดปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกหอม ฝามันจะได้เดือดเร็วๆ ปลาหมึกตัวใหญ่ใหญ่ ไปช้อปปิ้งมา นานๆทานทีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปลาหมึกมันแพง ที่แรกพี่ตู่จะเอามา จะมาทำไอ้บาร์บีคิวปิ้ง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วยจ้ะ แต่วุ้นเส้นมันยาวไปนะ เราก็เอาตะไคร้มาตัดให้มัน พี่ตู่ไม่ค่อยสบายเหมือนเดิมน่ะ เบื่อตัวเอง โอ้ย ไม่หายสักที นี่ ใส่วุ้นเส้น แซ่บๆ อร่อย ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับจ้า เป็นหวัดเราก็ต้องทานของแบบเป็นซุป เป็นต้มจืดร้อนๆ นี่เดือดแล้ว หันมาทางนี้ เห็นไหม ตั้งให้น้ำให้เดือดจัดเลยนี่ เราก็ใส่ปลาหมึกยัดไส้ลงไปเลยนี่ ไหม ตัวใหญ่ๆ นี่ ปลาหมึกยักษ์เพื่อนเพื่อนจ๋า หมูสับยัดไส้ สามตัวใหญ่ๆ นะจ๊ะ ซื้อมา4ตัว กิโลกว่า 4ตัวกิโลกว่า ปิดฝาก่อน ขอโทษทีนะ ไอเหมือนเดิม แล้วก็มีตัวมันเนี่ยไอตัวนึงไม่ได้ยัดไส้ แล้วก็หนวด เนี่ยหนวดใหญ่ใหญ่ โอ้ยทำไม่รู้จะกี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่ว่าปลาหมึกนี่จะทำง่ายๆนะ ซื้อมาก็ ล้างท้องมันออกก็เป็นกิโลแล้วมั้ง มันท้องมันพี่ตู่นึกว่ามัน ไข่ มันกินปลาตัวเล็กๆเล็กๆไปน่ะ กำลังเดือดแล้ว เดี๋ยวจะใส่หนวดใส่ อะไรไปด้วย เดี๋ยวมันก็หดเห็นไหมมันหดไปนะ โอ้ยสีสันน่ารับประทาน จ้า นี่แหละต้มจืดจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเป็นท่อนๆท่อนๆ ไม่ต้องทานข้าวมาก ทานปลาหมึก เนี่ยคนแก่มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เวลาเขาอยู่บ้านพี่ตู่จะทำคลิปทำอะไรเนี่ยมัน ลำบากแล้วก็ใส่เนื้อไอใส่ที่เราไม่ยัดไส้ลงไปจ้ะ แล้วก็หนวดลงไปจ้ะ นะจ๊ะ โอ้ย มันจะ หอมหอม หอมกระเทียม เดี๋ยวเคี่ยวก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็บรรยากาศก็ยังไม่ดีเลยเพื่อนๆ มาคุยกันหน่อยเนาะ ไม่ได้เจอหน้ากัน2 วันแล้วเนี่ย อากาศยังไม่ดีเลย อากาศเหมือนเดิม แต่ต้นไม้ก็พี่ตู่ก็ออกคลิปไปเนาะ กำลัง ออกใบน้อยๆนะ เพื่อนๆทำอะไรทานกันจ้าวันนี้ เดี๋ยวมาทานข้าวกับพี่ตู่เนาะ นี่ โอ้โห เพื่อนจ๋า <laughs> ปลาหมึกมันหดไงพี่ตู่ก็บอกแล้วไง พอหดแล้ว ไส้มันก็ออกมาเนี่ย ไปใส่ไส้มันเยอะจัด ไม่เป็นไร ตู่คิดอยู่แล้ว เพราะเห็นมันตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเถอะ ไส้มันก็ออกมา ไส้ปิ้น เหลือตัวสักเท่านี้ แรกมัน แรกตัวเท่านี้ <laughs> แล้วหดมันเหลือแค่นี้ เดี๋ยวไปตูชิมน้ำซุปก่อน นะจ๊ะ โอ้ย เพื่อนๆจ๋า ว้าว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  สุดยอดเลย อร่อย ยังไม่ได้ใส่ชูรสนะเพราะมันเป็นไอ้ปลาหมึก สดๆเลยอ่ะเอามา ไม่ต้องใส่ละชูรสอ่ะ ใส่แม็กกี้ไปหน่อยนึง พริกไทยจ้ะ ให้มันเผ็ดๆพริกไทยก็จะหมดแล้วเนี่ย พริกไทยของเมืองไทยมัน รสชาติเผ็ดดี เดือดแล้วจ้ะ เห็นไหม เราก็ใส่วุ้นเส้น ปลาหมึก ดู ดูให้ดีนี่ ให้ดูเนี่ย ไหมน่าทานไหม แต่มันหดเหลือแค่นี้เนี่ย ตัวกลมมองเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวพี่ตู่ก็ ใส่วุ้นเส้นก่อนนะจ๊ะ คงไม่ใส่หมดอ่ะเดี๋ยวมันจะอืด ใส่เป็นพิธี ตู่ก็ นี่ก็เก็บแล้วเดี๋ยวไว้ผัด ก็ได้ไม่เป็นไร สีสันน่ารับประทานจ้ะ ดูหนวดเนี่ย ไหม พี่ตู่เรียกปลาหมึกแดงปลาหมึกหอม เพื่อนๆเรียกอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมถึงแซ่บขนาดนี้อร่อย มันจะอร่อยจริง นี่ก็สำเร็จอีกแล้ว แล้วจ้ะ วุ้นเส้นนี่มันจะน้อยไปไหมเนี่ย ใส่นิดนึง มันยังไม่อืดใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันอืดมา ใบหอมใบผักชี ใบกุ้ยช่ายต้นโอ ใส่ลงไปเลย ขาดไม่ได้ต้มจืด นะจ๊ะ สีสันน่ารับประทาน ใส่กุ้งแห้งไปด้วยก็ได้ เพื่อนๆ น้อยดิ ใส่ต้นหอมผักชีไปแล้ว สีสัน สวย รสชาติอร่อย ช่วงนี้ก็สำเร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า หมูมันปิ้นออกมาจากท้องปลาหมึกเนี่ย เคี่ยวนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็ อะไรจะไม่อร่อยเท่า ต้มจืด ปลาหมึก ยัดไส้หมูสับ สุดยอดของความอร่อย ฝีมือพี่ตู่ ล้วนๆจ้ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วเพื่อนๆจ๋า ต้มจืดวันนี้หม้อใหญ่ๆ ไม่ ทานกับวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นนิดนึง ข้าวไม่ต้อง ทำ เอาถ้วย เดือดแล้วจ้ะ จบแล้วแค่นี้เอง อะไรมันจะ ขนาดนี้ ไฟออกได้แล้วจ้ะ วันนี้ก็ทำอย่างเดียว ต้มจืด ต้มจืดปลาหมึกยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ เพื่อนๆดู ตัวมีเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย เห็นไหม นี่ ใช่ หมูสับเนี่ย มานะ มานะ มาทานกับพี่ตู่นะนี่ โอ้โห อะไรถึงขนาดนี้ สุดยอดเลยเพื่อนเพื่อนจ๋า เราจะไม่ใส่แล้วกุ้งอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ดูหาหนวดก่อนเนี่ย ถ้ามันยุบแล้วก็มันก็จะหาไม่ค่อยเจอนะ เวลานี่มันกำลังร้อน นี่สำเร็จแล้วจ้ะ หม้อใหญ่ๆ อุ้ย ร้อน หม้อใหญ่ๆ เนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ เห็นไหม โอ้ น่าทานไหมเอ่ย เอาไว้คืน <laughs> อันนี้ถ้วยหนึ่งเนี่ย เห็นไหม ว้าว สี่ตัวนะเพื่อนๆ เสร็จพี่ตู่วันนี้ สี่ตัว สี่ตัว นี่ โอ้ย วุ้นเส้น เส้นตก นี่ เพื่อนจ๋า มานะ มานะ มาทานต้มจืดด้วยกัน ปลาหมึกยักษ์จ้ะ ที่พูดปลาหมึกยักษ์เพราะอะไร ตัวเมื่อกี้ก็ให้เพื่อนๆดูอยู่ ตัวมันใหญ่เห็นไหม เนี่ย ยัดไส้เข้าไปเนี่ย อุ้ย นี่ นะจ๊ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า มันก็ยาวไปหน่อยเพราะว่ามันทำหลายอย่างเนาะ พี่ตู่ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้ทานหรอกมันร้อนจัด ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และดูคลิป ต้มจืดปลาหมึกยักษ์ยัดไส้หมูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะยาวไป 20 กว่านาทีแล้วเนี่ย แค่ต้มจืด ที่เดียว โอเคนะจ๊ะ ตู่ก็ขอฝากไว้ แค่นี้ก่อนจ้ะ มาทานกับพี่ตู่นะจ๊ะ บ๊ายบาย